เช็คด่วนค่ะ ดอกเบี้ยเงินฝากประจำธนาคารไหนให้สูงสุด เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปรู้จักการฝากประจำกันเลยค่ะ การฝากประจำนะคะ คือการเปิดบัญชีเงินฝากค่ะ กับธนาคารใดธนาคารหนึ่ง โดยมีสัญญาว่าผู้ฝากจะนำเงินฝากจำนวนนี้ไว้ โดยไม่ถอนเลยในช่วงระยะเวลาที่เราตกลงกันไว้ค่ะ โดยช่วงเวลานะคะก็อาจจะเป็น สาม เดือน หก เดือน สิบสอง เดือน หรือว่า ยี่สิบสี่ เดือนค่ะ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับธนาคารค่ะ โดยธนาคารนะคะจะจ่ายดอกเบี้ยให้ในอัตราที่เราตกลงกันไว้ค่ะ ซึ่งดอกเบี้ยนะคะจะสูงกว่าดอกเบี้ยของเงินฝากออมทรัพย์ค่ะ ยิ่งฝากระยะเวลานานเท่าไหร่นะคะ อัตราดอกเบี้ยยิ่งสูงค่ะ แต่ถ้าผู้ถอนเงินนะคะ ถอนก่อนครบสัญญาที่ตกลงกันไว้เนี่ย ธนาคารอาจมีสิทธิ์จะไม่ให้ดอกเบี้ย หรือว่าให้ดอกเบี้ยในอัตราที่เท่ากับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ก็ได้ค่ะ ข้อดีของเงินฝากประจำนะคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คืออัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำเนี่ยจะสูงกว่าเงินฝากออมทรัพย์ปกติ หรือว่าเงินฝากกระแสรายวันค่ะ รวมถึงยังมีความเสี่ยงต่ำกว่าการลงทุนในหุ้นหรือว่ากองทุนค่ะ และสามารถใช้เป็นหลักประกันในการยื่นกู้ได้ อีกทั้งนะคะ หากฝากเงินในจำนวนมากเนี่ยอาจจะได้รับสิทธิประโยชน์จากธนาคารค่ะ ซึ่งแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ต่อไปนะคะ เราไปดูดอกเบี้ยเงินฝากประจำของแต่ละธนาคารกันเลยค่ะ นี่คือข้อมูลอัตราดอกเบี้ยของทุกธนาคารนะคะ โดยมีทั้งดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ แล้วก็ดอกเบี้ยเงินฝากประจำในระยะเวลาต่างๆค่ะ อัปเดตล่าสุดนะคะ ก็คือเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ จากข้อมูลค่ะจะเห็นได้ว่าธนาคารที่ให้ดอกเบี้ยสูงที่สุดเนี่ยคือธนาคารทิสโก้ค่ะ โดยดอกเบี้ยอัตราสูงสุดเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ ในขณะที่ธนาคารอื่นๆนะคะ จะมีดอกเบี้ยอยู่ในระดับใกล้เคียงกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับข้อมูลที่เราได้นำมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง หากชอบข่าวสารดีๆแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเงินสินเชื่อหรือว่าโครงการรัฐ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเราไว้นะคะ เพราะว่าช่องเราจะอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้อยู่ตลอดเวลาค่ะ